เชื่อสัญชาตญาณของคุณ ยินดีต้อนรับผู้ฟังที่รัก เราสังเกตว่าหลายคนรู้สึกท้อแท้เบื่อหน่าย กับการรอคอยสัญญาณของการเปลี่ยนแปลง และพลังงานโลกใหม่ การเปลี่ยนแปลงที่คุณคาดหวังและรอคอย ไม่อาจเกิดขึ้นราวพลิกฝ่ามือ เนื่องจากการขึ้นสู่สวรรค์เป็นกระบวนการ เนื่องจากเป็นเวลาหลายพันปีแล้ว จิตสำนึกที่ครอบงำโลก คือการแยกจากและอำนาจ สองอำนาจ กลุ่มนี้จึงยังคงแสดงออกมาภายนอก ในรูปแบบของความรุนแรง อำนาจเหนือ โรคภัย การขาด และอีกหลายร้อยรูปแบบ ที่แสดงถึงการแยกจากพระเจ้า และชีวิตอื่น แม้จะค่อยๆรู้แจ้งมากขึ้นก็ตาม ความเชื่อเรื่องการแบ่งแยกยังคงฝังแน่นในกลุ่ม และส่งผลต่อทุกคนที่เกิดมา ในพลังงานมิติที่สามของโลก แม้แต่ผู้ที่มีวิวัฒนาการมาก ซึ่งอยู่บนโลก เพื่อช่วยในกระบวนการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ก็ประสบกับผลกระทบของการอยู่ในโลก พลังงานที่โดดเด่นคือความเป็นคู่ การแยกจากกัน และอำนาจสองอย่าง การมีอยู่ของแสงที่มากขึ้นเรื่อยๆ เผยให้เห็นถึง พลังงานที่หนาแน่นของการแยกจาก เมื่อแสงปรากฏ ผู้ที่อยู่ในแนวเดียวกันกับพวกมัน มักรู้สึกถึงการอนุญาตและให้อำนาจในการดำเนินการกับพวกมัน จึงทำให้ความรุนแรงในโลกเพิ่มขึ้น เป็นผลมาจากพลังงานที่สะท้อนกลับสูง ซึ่งขณะนี้หลั่งไหลลงสู่พื้นโลก เช่นเดียวกับการที่พลังงานถูกพัดพาไป ในสภาวะที่ตื่นขึ้นของสติสัมปชัญญะ พลังงานเงาจึงละลายไป อย่างไรก็ตาม เนื่องจากโลกเป็นดาวเคราะห์แห่งเวลาและพื้นที่ เนื่องจากวัตถุไม่สามารถทนต่อสถานการณ์ที่รุนแรง ซึ่งมีพลังงานสะท้อนสูง การขึ้นจากพลังงานมิติที่สาม จึงต้องเป็นกระบวนการ จำไว้ ว่าคุณอยู่ท่ามกลางแผนแห่งสวรรค์ และแผนแห่งสวรรค์ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือหยุดโดยความคิดของมนุษย์ได้ เพราะกฎแห่งสวรรค์จะยึดความคิดของจิตใจอันศักดิ์สิทธิ์ไว้ตลอดไป หากโรคภัยไข้เจ็บ การขาดแคลน การจำกัด มีอยู่ ในจิตสำนึกของพระเจ้าตามความเป็นจริง สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถรักษาให้หายหรือเปลี่ยนแปลงได้ เพราะกฎแห่งสวรรค์จะคงรักษาไว้อย่างถาวร มันเป็นช่วงเวลาแห่งความทุกข์ทรมานสำหรับหลายๆคน เพราะพวกคุณที่รัก Lightworker กำลังช่วยกันทำงาน ผ่านแสงแห่งการตระหนักรู้ของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไร เพราะแสงที่คุณถืออยู่ในจิตสำนึก จะยกและปลุกผู้ที่พร้อมและสามารถปรับตัวให้เข้ากับความสว่างได้โดยอัตโนมัติ ในฐานะมนุษย์ คุณคุ้นเคยกับการแก้ปัญหาทั้งหมดผ่านการคิด และกิจกรรมภายนอก ที่มักจะจำเป็น อย่างไรก็ตาม คุณได้พัฒนาไปสู่ระดับที่ขั้นตอนแรกของคุณ คือเข้าไปข้างใน โดยตระหนักว่าสติ เป็นพลังที่แท้จริง และเพียงอย่างเดียว ไม่ใช่ความคิดของมนุษย์ โลกมองเห็นการปรากฏ และตัดสินผ่านตัวกรองความดีและความชั่ว ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ชายและหญิง การขาดและความอุดมสมบูรณ์ ความเจ็บป่วยและสุขภาพ ความเชื่อของความเป็นคู่ ที่ยังคงเป็นที่ยอมรับในระดับความเชื่อสามมิติ ผู้ชำนาญทางจิตวิญญาณมาหลายศตวรรษ ได้พยายามอธิบายว่า นี่เป็นภาพลวงตา แต่ส่วนใหญ่คิดว่านี่หมายความว่า ทุกสิ่งบนโลกนี้เป็นภาพลวงตา ดังนั้นเงื่อนไข ของความเจ็บปวด และความทุกข์จึงไม่สำคัญจริงๆ อาจถูกมองข้ามได้ สิ่งที่อาจารย์เหล่านี้พยายามบอกก็คือ โลก ผู้คนของเธอ และรูปแบบชีวิตทั้งหมดมีจริงมาก มีจริงทางจิตวิญญาณ แต่วิธีที่พวกเขาถูกมองเห็น และความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ เป็นสภาวะของการสะกดจิตหรือภาพลวงตา ในฐานะที่แสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์ของพระเจ้า คุณเองก็เป็นผู้สร้างเช่นกัน เช่นเดียวกับที่จิตสำนึกแหล่งที่มายังคงแสดงตัวตนออกมา ปัจเจกบุคคลก็แสดงออกถึงจิตสำนึกของตนเอง ซึ่งเป็นจิตสำนึกพระเจ้าที่ปรับให้เป็นปัจเจก แต่มีเงื่อนไขด้วยความเชื่อที่ผิดผิด นี่ไม่ใช่การตัดสิน มันเป็นเพียงข้อเท็จจริงในความเป็นจริง ไม่มีเหยื่อรายใด มีแต่ผู้ที่ไม่รู้ว่าพวกเขากำลังสร้างสถานการณ์จากเนื้อหาของจิตสำนึกของตน เพราะไม่มีจิตสำนึกที่ไม่ได้แสดงออกมา พระเจ้ามี เป็น และจะคงอยู่ตลอดไปในการแสดงตัวตนว่าเป็นรูปแบบและความหลากหลายที่ไม่สิ้นสุด รูปแบบเหล่านี้เป็นจิตวิญญาณ แต่ในพลังงานสะท้อนที่ต่ำกว่าจะปรากฏเป็นวัตถุ ตัวอย่างเช่น ดวงตาทางกายภาพสามารถมองเห็นได้เฉพาะต้นไม้โดยธรรมชาติว่าเป็นต้นไม้ที่มีประโยชน์ต่อการบริโภคของมนุษย์ แต่ในความเป็นจริงการแสดงออกของต้นไม้ในจิตใจอันศักดิ์สิทธิ์เป็นรูปแบบที่สวยงามของแสงสะท้อนสูงที่เชื่อมต่อกับต้นไม้อื่นๆทุกต้น และมีเสียงสะท้อนที่คล้ายคลึงกันทั้งหมด ใช่ คุณสามารถคุยกับต้นไม้ได้ เพราะทุกชีวิตคือชีวิตเดียวและเป็นหนึ่งเดียว แก่นแท้ของทุกรูปแบบคือ ความคิดอันศักดิ์สิทธิ์ บางสิ่งบางอย่างไม่สามารถสร้างขึ้นจากความว่างเปล่า สังเกตใบหญ้า คุณเห็นว่าขาดอะไรไหม ความกลมเกลียวและความเฉลียวฉลาดของจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ปรากฏออกมา เมื่อกุหลาบมักจะมาจากพุ่มกุหลาบ และส้มมักจะมาจากต้นส้มเสมอ อะไรเป็นสาเหตุให้เมล็ดถูกเปิดวางไว้ในองค์ประกอบที่ถูกต้อง ฉันเลือกใช้ชีวิตในองค์ประกอบใด ความสามัคคี ความสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ สติปัญญา ความรัก เป็นความจริง เพราะเป็นคุณสมบัติของความเป็นจริงเท่านั้น อยู่ทั่วทุกหนทุกแห่ง มีอำนาจทุกอย่าง สติสัมปชัญญะรอบรู้ที่แสดงออกอย่างไม่สิ้นสุด ส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ เพราะยังคงสร้างจากสภาวะจิตสำนึกที่เข้าไปพัวพันกับความเป็นคู่ การพลัดพรากและความเชื่อ ในอำนาจสองประการ หลายคนกำลังประสบปัญหาทางการเงินในเวลานี้ ในขณะที่คนอื่นขาดที่อยู่อาศัยและอาหารที่เหมาะสม ความอุดมสมบูรณ์เป็นคุณสมบัติของจิตสำนึกของพระเจ้า ดังนั้นจึงมีอยู่อย่างถาวรเป็นกฎแห่งสวรรค์ จำสิ่งนี้ไว้ด้วยลักษณะที่ขาดหรือข้อจำกัดทุกอย่าง ตัวอย่างเช่น ตระหนักว่าในความเป็นจริงไม่มีใคร หรือสามารถแยกออกจากบ้านที่สมบูรณ์แบบของพวกเขา ซึ่งเคยเป็นและจะเป็นจิตสำนึกของพระเจ้า ทุกคนเป็นการแสดงออกถึงพระเจ้าเป็นรายบุคคล ดังนั้นการขาดและข้อจำกัดสามารถเป็นเพียงการสำแดงความเชื่อที่แยกจากกัน ซึ่งครอบงำจิตสำนึกส่วนรวมเท่านั้น ผู้ที่ตื่นขึ้นบนโลกเพื่อรับทราบความจริงที่สูงขึ้นเกี่ยวกับทุกสิ่งในโลก และโดยการทำเช่นนี้ ช่วยสร้างจิตสำนึกส่วนรวมใหม่ที่สูงขึ้น หากคุณกำลังเผชิญกับการขาดแคลนหรือข้อจำกัดบางอย่าง ให้ถอยออกมาและไตร่ตรองความจริงที่คุณรู้เกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ นำความจริงไม่ใช่ปัญหาในการทำสมาธิ เพื่อให้เกิดความตระหนักในความเชื่อของคุณอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น เกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ ตระหนักว่าคุณเป็นพระเจ้าที่มีลักษณะเฉพาะตัว เหตุนี้จึงมีความสมบูรณ์ดำรงตนและดำรงไว้ซึ่งตนเอง พระเจ้าไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับความขาดแคลนและข้อจำกัด หากขาดความเป็นส่วนหนึ่งของจิตสำนึกของพระเจ้า มันจะเป็นความจริงถาวร ปัจเจกบุคคลสร้างสถานการณ์ของการขาดผ่านจิตสำนึกของการขาดและข้อจำกัด เงินคือพลังงาน และสามารถไหลได้ตลอดเวลา และทุกที่ที่จำเป็น และมักถูกคาดหวังน้อยที่สุด อุปทานคือความสมบูรณ์ทางวิญญาณที่ไม่มีสิ้นสุด ซึ่งตีความในทางพลังงานสามมิติว่าเป็นวัตถุและจำกัด ในการที่จะบรรลุถึงความมีบริบูรณ์ คุณต้องเลิกมองหาบุคคล งาน มรดก สามีภรรยา หรืออะไรก็ตามที่อยู่นอกตัว ของสิ่งนั้นจะเริ่มมองหาที่ที่มีอยู่จริงภายใน ใช่ ความดีของคุณอาจมาจากแหล่งภายนอก อย่างน้อยหนึ่งแหล่ง แต่ไม่เคยมาจากแหล่งเหล่านี้ เพราะมนุษย์ไม่มีเหลือเฟือที่จะให้ ความอุดมสมบูรณ์เป็นคุณสมบัติอันศักดิ์สิทธิ์ การยอมรับว่าคุณมีความอุดมสมบูรณ์อย่างไร้ขอบเขต เพราะคุณเป็นหนึ่งเดียวกับแหล่งที่มา ไม่ได้หมายความว่าคุณนั่งเฉยๆ โดยไม่ทำอะไร ในขณะที่ตะโกนบอกคนอื่นว่า พระเจ้าคือทุกสิ่ง แต่หมายความว่า หากหรือเมื่อประสบการณ์ของการขาดและข้อจำกัดเกิดขึ้น คุณต้องยอมรับความจริงเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ก่อน แล้วจึงยอมให้สัญชาตญาณของคุณ ไม่ใช่เพื่อน ครอบครัว ผู้เชี่ยวชาญ หรือรัฐบาลที่มีความหมายดีๆ นำทางขั้นตอนของคุณ ซึ่งอาจดูเหมือนธรรมดา แต่สามมิติจนกว่าความจริงจะกลายเป็นสภาวะแห่งสติสัมปชัญญะ ก็ไม่สามารถแสดงออกมาภายนอกอย่างเต็มที่ ไม่ใช่ความล้มเหลวทางวิญญาณที่จะใช้ประโยชน์จากความช่วยเหลือที่มีอยู่หากจำเป็น เนื่องจากความช่วยเหลือที่ให้ในทุกระดับของจิตสำนึก เพียงจำไว้ว่ามันเป็นก้าวย่าง และไม่ใช่ที่อยู่อาศัยถาวร ระวังกับดักจิตของ ฉันไม่มี ฉันแย่ ฉันมักล้มเหลว ไม่มีอะไรได้ผลสำหรับฉัน เป็นต้น ที่คอยอบอุ้มคุณเพียงพลังงานนั้น พึงระลึกไว้ซึ่งสติ คือแก่นสารของรูป จนถึงจุดหนึ่งในการเดินทางทางจิตวิญญาณของคุณ จิตใจของมนุษย์ที่มีความเชื่อแบบสามมิติ จะก้าวขึ้นอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับคำเตือนว่า เหตุใดสิ่งที่คุณอาจได้รับคำแนะนำให้ทำตามความประสงค์ หรือทำได้เพียงล้มเหลวเท่านั้น จิตใจของมนุษย์พยายามที่จะปกป้องและช่วยเหลือ ซึ่งดึงข้อมูลจากประสบการณ์โดยรวมและในอดีต เวลามาถึงวิวัฒนาการของทุกคน ในบางครั้งต้องบอกว่า ความคิดของมนุษย์ให้ไปนั่งหลบมุมก่อน ในขณะที่พวกเขาทำในสิ่งที่พวกเขาต้องทำ ประสบการณ์ของการขาดและข้อจำกัดเป็นสิ่งที่น่ากลัว อย่าต่อต้านพวกเขา แต่ปล่อยให้พวกเขาไหลเข้าและออก โดยตระหนักว่าพวกเขามีพลังอะไรก็ตามที่คุณให้พวกเขา พิจารณาถึงโอกาสที่นำเสนอต่อคุณอย่างจริงจัง แม้จะไม่ใช่สิ่งที่คุณจินตนาการ แต่ก็หวังว่าสถานการณ์ที่ดูเหมือนเพิ่งปรากฏในประสบการณ์ของคุณ มักจะเป็นประตูสู่สิ่งใหม่และดีกว่า เชื่อสัญชาตญาณของคุณเสมอ การยึดถือเอาแนวคิดสามมิติ ที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง เกี่ยวกับอะไรก็ตาม เพียงเพราะพวกเขาคุ้นเคย หรือสอดคล้องกับความเชื่อของครอบครัว เพื่อนฝูง เพียงทำหน้าที่ยึดคุณไว้ในพลังงานนั้น การกระทำครั้งแรกของคุณตลอดเวลา และในทุกสถานการณ์ที่ยอมรับความเป็นจริงทางจิตวิญญาณ ที่อยู่ภายใต้ทุกลักษณะที่ปรากฏ พวกเราคือกลุ่มอาร์คทูเรียน